สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้พามาชมสวนค่ะ เก็บบรรยากาศท้องไร่ท้องนามาฝากค่ะ ก็ข้าวอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ นี่พูดตรงๆเลย <laughs> อยากเล่นนะคะ พี่ๆก็เก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆเนาะเผื่อท่านใดอยู่ ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ คิดถึงบรรยากาศบ้านเรานะคะ น้องนิกก็เก็บมาฝากพี่ๆนะคะ ท้องไร่ท้องนา อันนี้ยามเย็นๆนะคะ ยามเย็นๆบ้านเราจ้า มีน้องวัวมาด้วยจ้าเอ จ้าเอ ลูกเจ้าชาลีค่ะ เมื่อกี้ตัวสีน้ำตาล อันนี้ที่พ่อเขาหว่านไอ้ทำกล้าใหม่เพราะว่าหอยเชอรี่กินหมดเลยค่ะพี่ๆ นานี้นะคะ แบบว่าโอ้โหเยอะมากนะคะ เป็น ศัตรูพืชชนิดดีเลยนะคะจ้าเอ เด็กๆนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดยาน้องวัวกินหญ้ารอบข้างได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดยายังไม่ได้ทำอะไรแต่ถ้า ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องว่ากันอีกทีนะคะ น่าจะให้น้องวัวเขาอยู่ที่คอกของเขานะคะ แล้วก็หาอาหารมาให้เขาค่ะ โอเค แอบมองเห็นคุณนายทั้งสองแล้วค่ะ ไปดูกันค่ะ คำแรก อุ้ย คุณนายกินเยอะกินคำใหญ่มากแล้วทีนี้ก็ตกค่ะพี่ๆแต่ว่าน้องนิกกับตาอ้วนเนี่ยทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่เขารีบไง ดีใจได้กินของอร่อยอร่อยจ้า ขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาคุณนายทั้งสองนะคะ ถูกใจทั้งคู่เลยค่ะ แฮปปี้ทั้งครอบครัวค่ะ โอ้โห เอา คุณนายโดตกเยอะแล้วนะ แม่เอาใส่กะละมังให้กินอย่างดีเลย คุณนายทำตกหมดแล้วจ้า <laughs> หิวนะคะ อยากกิน นี่พี่ควานก็เพิ่งตัดหญ้ามาให้ค่ะ พี่ๆเด็กๆเพิ่งกินหญ้ากันไปนะคะ อยู่กันสองพี่น้องค่ะที่สวนนะคะ เดี๋ยวไว้ในอนาคตเนี่ย ถ้า คุณนายโดสีคลอดลูกเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนที่อยู่กันด้วยนะคะ พี่ๆอาจจะ อยู่ ที่สวนนี่แหละ แต่ว่าอาจจะต้องทำที่ใหม่ เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยมัน ถ้าช้างตัวเล็กเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ เพราะว่าดินมันสูงมากนะคะ แล้วดินมันไม่เสมอกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะ ยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ก็อยู่กัน พี่น้องไปก่อนแบบนี้ไปก่อนนะคะ
ถ้าจะมีโครงการสร้างก็น่าจะสร้างอยู่ฝั่งทางนี้นะครับยาว
อ๋อถ้าเดี๋ยวน้องนิกถ่ายให้ดูข้างหลังนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตเนาะพี่ๆค่ะ เพราะว่า ก็ต้องรอลุ้นกันว่า ในอนาคตเนี่ยคุณนายเขา คลอดเบบีออกมานะคะทั้งสองเนี่ย ต้องทำ ที่ที่ปลอดภัยแข็งแรงกับเด็กอยู่แล้วเนาะพี่ๆค่ะนะคะก็ต้องรอดูกันปีหน้านะคะ ในโครงการในปีหน้า ปีนี้ก็ขุนทั้งคู่เลยค่ะพี่ๆ ต้นสับปะรดที่
ปีหน้าน่าจะเริ่ม
คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนมานะคะก็
โครงการตั้งแต่ต้นเดือนเลยครับ
เด็กๆก็ได้กินนะคะน้องนิกขอย้ำเลยว่าเด็กๆไม่ได้อดอาหารไม่เคยอดอาหารนะคะน้องนิกขอย้ำมากๆเลยนะคะ <laughs> ถ้าเป็นช้างอดอาหารไม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะหนูกล้าพูดเลยนะคะถ้าพี่ๆไปเห็นตรงไหนที่ว่าอดอาหารก็กด report ได้เลยนะคะนั่นคือไม่ใช่ความจริงนะคะ เอา <laughs> คุณนายโดตกหมดแล้วนั่น
ลูกนี้เนาะ
ใครมา
ที่เราลอยส่งไปที่ลูกนี้ส่ง เย็นแล้ว
เจ้าน้องวัวเขาได้กลิ่นเหรอ
ลูก
เอ้าเขาเปลี่ยนข้างหน้าให้ใหม่ใช่ไหม
เปลี่ยนหมดเลยทั้งแผงเลย
อ๋ออ่ะขยับรถก่อนก็ได้ตาอ้วนหมุนรถก่อนพอดี
น่าจะเป็น
คุณปู่มาพอดีอ่ะ เดี๋ยวให้ตาอ้วนหมุนรถก่อนค่ะพอได้ยิน เสียงรถคุณปู่มานะคะเขาก็จำเสียงรถได้ว่า รถคันนี้เนี่ยเอาอาหารมาให้เขานะมีของกินมาให้เขาเขาก็จะ จำได้นะคะว่าเขาเคยได้กินกับตรงนี้นะคะ ช้างก็จำเหมือนกันนะคะพี่ๆเขาจำเสียงรถเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่า จำแต่ เสียงควานเสียงรถของควานก็จำนะคะ เอาน้องวัวน้องวัวน้องวัวตกใจวิ่ง แม่โดไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโอ้โอ้โอ้ กินต่อกินต่อ <laughs> น้าโมก็อยู่ทางนี้ค่ะ อ้วนกลมบล็อกทั้งคู่เลยนะคะทั้งครอบครัว คือครอบครัวเราเนี่ย5 เชือกไม่มีเชือกไหนผอมเลยนะคะเอาน้องวัวขอกินด้วยอะกินด้วยกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินด้วยกันกินด้วยกันจ้า แม่โดกลัวแล้ว หนูอาหารน้องวัวมาแล้วคุณปู่มาให้อาหารน้องวัวแล้ว แต่แม่โดอยู่ทุกวันเขาไม่ชินกับน้องวัวสักทีค่ะพี่ๆเขายัง มีอาการกลัวทุกวันเลยนะคะ อาจจะด้วยเพราะว่า ดวงตาเขาเนี่ย คือมันมองไม่เห็นข้างหนึ่งนะคะมันก็เลยแบบว่า ทำให้เขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ายังไงนะคะพี่ๆหวาดเสียวหวาดกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้าโมนี่ก็ปกตินะคะ <laughs> แอบอยู่มุมเสาอีกแล้วตาอ้วน <laughs> แอบอยู่มุมเสาอีกแล้วนะคะก็
จังอ่ะจังตลอด ฮะ
น่ารัก นะคะน่ารักแล้วน้องนี้ขอย้ำเลยว่า
คือหน้ามึงแก็บเลยกี่ ไอ้ผมเสียแม่ว่าแจ๊บดิ
ว่าเด็กๆเนี่ยได้กินอาหารทุกวันนะคะ ทุกมื้อเลยนะคะ พี่อิงไปตัดหาอาหารคุณปู่ตัดหาอาหารมาให้เด็กๆตลอดนะคะส่วนหญ้าซื้อไม่เคยขาดนะคะหาคะแนนซื้อมาไม่เคยขาด แล้วก็ ไม่เคยได้อดทั้งน้ำทั้งอาหารนะคะ พี่ๆดูจาก ตัวได้เลยนะคะ ไม่มีอดนะคะ ถ้าไม่มีอาหารก็ไปเอาที่บ้านน้องนิกได้ เพราะว่าเราก็ไม่หวงอยู่แล้วนะคะ ก็อย่างคลิปที่ลงไปพี่ๆก็ไปเอาอาหารมาเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของต้นสับปะรดนะคะ ส่วนต้นหญ้าเราก็ไปตัดด้วยกันนะคะหญ้าเราไปตัดด้วยกันนะคะพี่ๆ
นี่ทำไมฮะ
โอเคค่ะ เอ้าคุณนายโดท่าอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห แล้วดูยืนกินสิคะ <laughs> เอ้ยเนาะ
ล่าตื่นเลยมึงติดมาเลย
เอาตามสบายใจเลย รู้แล้วค่ะ ตาแป๋วแหววได้ท่าแต่ละท่ามาจากใครนะคะ เอ้ยเนาะ <laughs> ก็ความน่ารักของนางค่ะ พี่ๆ แต่ละเชือกก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ คือจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ ทั้งลักษณะนิสัยหน้าตาเนาะ บรรยากาศเย็นๆมาให้พี่ๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อากาศดีมากจริงๆค่ะ เอาเจ้าดื้อมาให้ดูด้วยค่ะ นี่ น้องเป็นจุดๆ น้องเป็นโรคนะคะ โรคตอนนั้น ที่วัวเขาเป็นเยอะๆค่ะ พี่ๆก็รักษาน้องจนหายนะคะ แต่จุดนี้ไม่รู้จะหายไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคุณตาแสนดีกันต่อค่ะ พี่ๆ ฝากให้กำลังใจสองสาวด้วยนะคะ ไปหาคุณตากันต่อจ้ะไปค่ะ มาที่คุณตาแสนดีของเรากันต่อค่ะ นี่พี่อิงเพิ่งอาบน้ำให้เสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็จะผิวนวลๆแบบนี้เลยค่ะ นี่คือผิวจริงๆนะคะ ผิวจริงๆของคุณตาของเราค่ะ นี่
มัดเริ่มมาได้แล้วนี่
60ฉันก็ยังแจ๋ว
มัดเริ่มฟาดฟังแล้วได้มัด
แจ๋วซะจนหน้าจีบ
ดูตาเริ่มมาได้เลยนั่นดูตา
ดวงตาใช่ไหม อะไรอ่ะ เป็นไร
มัดเริ่มโบ๊ะเลย
ฟางเหรอ
ไม่ฟังไม่ยังดี แต่ว่าตาเป็นแผลแล้วเขา
เข้าใจ เพราะว่าเขาก็อายุเยอะนะคะ ก็อาจจะมีแบบ มัวๆหน่อยนะคะ พี่ๆก็ ไปตามอายุนะคะ เพราะว่า ช้างก็เหมือนคนเราแหละค่ะ พี่ๆนะคะ อายุเยอะก็ หลายอย่างนะคะ เป็นหลายๆอย่างเนาะนะคะ แต่เราก็รักเหมือนเดิมนะคะ ทั้ง5เชือกรักเท่ากันทุกเชือกค่ะ พี่ๆ เอ็นดูเท่ากันทุกเชือกนะคะ รักมากๆเลย
เออ
ไม่มีเขาก็ไม่มีเรานะคะ
เออเนอะ
คุณตาก็เป็น ผู้เฒ่าผู้แก่ของบ้านเราเลยนะคะ พี่ๆ โอ้ ตาจ๋าคุณตาก็แสนดีสมชื่อนะคะ เป็นช้างที่นิ่ง นิ่งแบบนิ่งจ๋านิ่งมาก <laughs> นิ่งแบบ ใครจะไปไหน ใครจะชกกัน ใครจะตีกันก็เรียนเชิญนะ ผมจะขอยืนดูครับ อย่างนี้จริงๆค่ะ พี่ๆเป็นช้างที่ค่อนข้าง นิสัยดีมากๆและก็เป็นช้างที่นิ่งมากๆนะคะ ไม่มีทำใส่เพื่อนฝูงไม่มีทำใครเว้นแต่ถ้าใครมาทำก่อนก็ชกเหมือนกันค่ะ <laughs> ประมาณนี้นะคะพี่ๆอ๋อแต่เว้นแต่ช่วงตกมันนะคะตาอ้วนบอกว่า
ตกมันนี่ เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับ ตกมันนี่ถ้าอยู่ระยะนั้นก็
โดนเลยอ๋อเข้าใกล้ไม่ได้นะคะก็
สุดแรงนะครับสุดแรง ถ้าเขาตกมันนี่เขารู้
เขาจะเป็นแต่ช่วงตกมันเนาะ
ใช่ครับ
เขาจะเป็นแต่ช่วงตกมันนะคะ
จากที่ถ้าตกมันจากแบบนิสัยเขาดีๆเขาจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
หน้ามือเป็นหลังมือ ก็
เดือนแรกอาจจะ
ไม่เท่าไหร่
ยังจำเราได้ แต่พ้นเดือนแรกไปนะครับตัวใครตัวมันนะครับ
<laughs> ตัวใครตัวมันเขาจะตกมันปีละกี่เดือนคะสำหรับคุณตาเนี่ยสมัยวัยรุ่นเนี่ย
คุณตานี่3 เดือน
3 เดือนอ๋อเบาๆนะคะ
3 เดือนเกือบ4 เดือน
ก็ถือว่า 3-4 เดือนนี่คือปกตินะคะพี่ๆแต่ว่าพ่อจ๋าของเราเนี่ย8 ถึง 9 เดือนนะคะ <laughs> ก็นะคะ
แต่พอแสนนี่หนักเลยนะครับ
พ่อแสนนี้หนักเลยแต่ว่าคุณตาตอนเขาสมบูรณ์มากๆช่วงเขายังไม่อายุเยอะเท่านี้เขาก็ตกมันเหมือนกันนะคะเป็นปกติของช้างตัวผู้เลยค่ะพี่ๆก็
ช้าง
ระยะเวลาในการตกมันของคุณตาเนี่ยก็ประมาณ 3-4 เดือนนะคะอันนี้ ถึงช่วงที่เขาตกมันนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะแต่ถ้าไม่ตกมันก็อย่างนี้เลยนะคะพี่ๆนิ่งแบบนี้เลยนะคะแบบว่าดูค่ะ เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาเดินก็ ไปเรื่อยๆไปเฉยๆเขาไม่ได้แบบว่าเดินไปหาเรื่องใครแต่ว่าถ้าเป็นพ่อแสนสุขเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปหาเรื่องใครนะคะแต่ว่าเขาก็จะมีความที่เป็นวัยรุ่นอยู่ในตัวด้วยเนาะวัยตามวัยเขาด้วยนะคะก็วัยที่กำลัง ต้องการท้าประลองนะคะ <laughs> แต่วัยคุณตานี่ก็หมดยุคนั้นแล้วนะคะหมดยุควัยรุ่นแล้วนะคะ นี่กินก็จะกินช้านะคะพี่ๆสังเกตดูค่ะ ค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวนะคะเพราะว่า คุณตาเนี่ยผ่านมรสุมท้องอืดมานับไม่ถ้วน บ่อยมากทั้งหนักมาก
คือตอนที่แกเป็นนั้นตอนนั้นหนักหนักคือหนักที่สุดคือตอนไปกินใบมะพร้าวแล้วโดนยา
ที่กินทางมะพร้าว กินทางมะพร้าวและโดนยาเขาด้วยนะคะ
โอ้ตอนนั้นคือแบบอยู่โรงพยาบาลสุรินทร์เป็นเดือนนะครับ
โอ้ไปรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์เป็นเดือนเลยตอนนั้นนะคะซึ่งตอนนั้นน้องนึกยังไม่ได้มาอยู่ที่นี่นะคะพี่ๆ ก็ถือว่าหนักเลยนะคะก็
แต่ถือว่าโชคเรา
แต่เราก็โชคดีเนาะ
ดีที่ว่ารักษาคุณตาหายแล้วก็รักษาทัน
โชคดีทั้งช้างโชคดีทั้งคนนะคะคุณตาก็ได้อยู่ให้พวกเราชมมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็ขอให้อย่าเข้ามาใกล้ครอบครัวของเราอีกเลยนะคะเจ้าโรคภัยไข้เจ็บ ไปไกลๆเลยนะคะไม่ต้องการอย่ามาใกล้กันเลยนะคะ <laughs> ทั้งคุณพ่อคุณแม่น้องมินนี่นะคะให้เจอแต่ความสุขโรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามาใกล้นะคะลูกๆของเราก็เช่นเดียวกันนะคะเนาะ โอเค
อยู่หรือไม่นะ
เดี๋ยวให้คุณตากินก่อนนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีแม่ๆทุกๆท่านที่เมตตาเด็กๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้จ่ายชิมแล้ว เดี๋ยวนะต้นมะพร้าว